อะไรไม่ได้เลยมันตื่นเต้นไงมันตื่นเต้นมันอะไรไม่ได้เลยเราไม่เป็นเพราะเรามาจากศูนย์หูเนี่ยก็ต้องฟังปากเราก็ต้องสั่งจะอยู่บนรถตู้เย็นๆอยู่มีปุ่ม3ปุ่ม <laughs> เราก็เลือกสิ่งที่สวยที่สุดสิ่งที่บอกความสำคัญที่สุดในซีนนั้นๆให้ออกมาเป็นภาพให้ได้ สวัสดีครับผมชื่อวชิรพงศ์ ศศิวชิรเกียรติชื่อเล่นชื่อป๊อปตำแหน่งตอนนี้ก็คือเป็นผู้กำกับภาพเป็น switching ครับหลายเรื่องอยู่นะลูกทาสเป็นพีเรียดรากบุญเป็นแนวผีแล้วก็เพลิงบุญก็เป็นดราม่าก็มีบ่วงสไบก็เป็นผีนะ switcher ก็จะอยู่บน OB เนาะจะอยู่บนรถตู้เย็นๆอยู่มีปุ่ม3ปุ่ม <laughs> ก็ควบคุมภาพในซีนนั้นๆให้ออกมาเป็นสมบูรณ์ที่สุดก็จะมีกล้อง3กล้องตะวางตำแหน่งกล้องบอกเพลงภาพของช่างภาพคุยกับผู้กำกับว่าอยากได้ตรงไหนแนวไหนเราก็เลือกสิ่งที่สวยที่สุดสิ่งที่บอกความสำคัญที่สุดในซีนนั้นๆให้ออกมาเป็นภาพให้ได้หน้าจอใน OB มันก็จะมีจอให้เรามีอะไรให้เราเราก็ต้องอยู่กับมันดูทุกวันแล้วก็มีไมค์สื่อสารกับช่างภาพเราก็ต้องมอง3กล้องบอกช่างภาพให้ไปรับอะไรสื่อสารกับผู้กำกับสื่อสารกับผู้ช่วยหูเนี่ยก็ต้องฟัง dialogue ของนักแสดงปากเราก็ต้องสั่งใช่ไหมฮะเนี่ยอะไรประมาณนี้ switcher นะส่วน DP ก็จะเป็นวางภาพวางกล้องแล้วก็ใส่อินเตอร์คอมเพื่อสื่อสารกับช่างภาพมันจะแตกต่างกับ switcher เพราะว่า switcher เราต้องกดนี่เราไม่ต้องกดแต่เราก็ให้เขา run ภาพไปแต่เราต้องบอกเขาว่าเราต้องการอะไร ก่อนที่จะมาทำละครเรื่องหนึ่งเราก็ต้องรับบทไปเอาบทมาอ่านศึกษาว่าซีนนี้เราต้องการมุมภาพแบบนี้เราอยากได้อุปกรณ์ประมาณนี้พอเริ่มทำงานก็คุยกับผู้กำกับว่าเราจะทำอะไรบ้างใช้อุปกรณ์อะไรเพิ่มบ้างเช่นโดรนเช่นโรนินอะไรพวกนี้ก็ต้องคุยกับผู้กำกับแต่ถ้าไม่โอเคเราก็ใช้สิ่งที่เขาให้มามีทำซีนนั้นให้ได้การคุยกับผู้กำกับการสื่อสารให้มันตรงกันมันก็จะยากกันนิดนึงแต่ละคนความคิดไม่เหมือนกันแต่เราต้องหาความคิดเดียวกันให้ได้ในซีนนั้นในละครเรื่องนี้อะไรเงี้ยครับ ระหว่างถ่ายทำก็ทำซีนทุกอย่างให้มันเรียบร้อยบทเราต้องอ่านบทอยู่แล้ว ตอนหนึ่งฉากนี้เป็นอย่างนี้ฉากนี้เป็นอย่างนี้ฉากนี้เป็นอย่างนี้ส่วนเราจะถ่ายตรงกลางก่อนก็ต้องรู้หัวและท้ายว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงบางทีเราก็ต้องทำการบ้านว่าเราจะขึ้นภาพอะไร แล้วจบที่อะไรเพื่อเราจะไปลิงก์กับอีกฉากหนึ่งว่ามันจะยังไงพอจบปิดกล้องไปแล้วการตัดต่อเราก็ต้องเข้าไปดูด้วยเพื่อเราจะจำภาพของเราได้เราจำคัดของเราได้เราก็จะบอกคนตัดต่อได้ว่าเอ๊ะใส่ภาพนี้มาก่อนไหมใส่นี้มาก่อนไหมอะไรเงี้ยครับทิมสิ่งที่ไม่ดีทิมประโยคที่ไม่ชัดเจนหรือทีมอะไรที่มันบางทีอืดไปยืดไปก็ซอยทิ้งประมาณนี้ ก็น่าจะดูโทรทัศน์บ่อยหรือมั้ง <laughs> เคยไปรายการหนึ่งสี่ทุ่มสแควร์
วิเนศดวงตาตุงขมณีและเดอดอกสะเดา
ซึ่งไปในฐานะของเด็กเด็กนักเรียนพากันไปแล้วก็ไปนั่งดูเบื้องหลังเขาทำงานกันน่าสนใจดีตอนนั้นคิดว่าน่าจะสนุกแหละเราก็เลยอยากที่จะทำอะไรที่มันสนุกสนุกเรารู้แล้วว่าเราต้องเรียนนิเทศเพราะเราอยากทำงานเบื้องหลัง เราก็เลยแบบอ่ะเบนเลย เริ่มต้นจริงๆแล้วผมไม่ได้มาจากช่างภาพผมเป็น switcher โดยการเป็นผู้ช่วยผู้กำกับมาก่อนเลยผู้กำกับคนหนึ่งเขาก็มาถามว่าอยากเป็นอะไรเราก็มองว่าตอนนั้นเราเป็นผู้ช่วยอยู่เราอยากทำงานในสิ่งที่มันยากอ่ะการเป็น switcher นี่มันยากนะเป็นสิ่งที่ท้าทายโหช่วงแรกนี่แบบไม่อยากทำเลยมันอะไรไม่ได้เลยเราไม่เป็นเพราะเรามาจากศูนย์การเป็น switcher มันต้องสั่งไงนี่เราก็พูดไม่ได้ อะไรไม่ได้เลยมันตื่นเต้นไงมันตื่นเต้นเขาตบไปแล้วเรายังไม่รู้จะรับใครบางทีตอนนั้นพูดถึงประโยคนี้แล้วเรายังไม่รู้เลยว่าไอ้ dialogue มันอยู่ตรงไหนแล้วอ่ะไม่รู้ว่าใครพูดอะไรไม่รู้ว่าใครทำอะไรไม่รู้สวิตช์ไม่ทันรับ react ไม่ได้โอ้เป็นอะไรที่กดดันมาก เหมือนมีอะไรมาอยู่ข้างหลังเงาดำๆมึนทะมึนมาอยู่ข้างหลังเราที่แบบว่าเฮ้ยเราเป็นจุดด้อยของทีมนี้นะผู้กำกับก็เรียกเรามาดูมอนิเตอร์แหละเนี่ยมันยังไม่ได้นะเขาก็ช่วยเราเขาก็ช่วยฝึกฝนเราเราต้องพัฒนาตัวเองอะฟังให้มากขึ้นจริงคือประเด็นคือฟังให้มากขึ้นฟังคือฟัง dialogue โอเครู้แล้วว่าหน้าเซตเป็นยังไงซีนนี้เป็นยังไงก็เอาใหม่ในซีนนั้นอะรู้สึกว่าเป็น10 take เพราะเราเนี่ยจนซีนนั้นอะสำเร็จได้แล้วมันก็อาศัยชั่วโมงบินอาศัยประสบการณ์อาศัยที่เราได้ฝึกฝนได้ขึ้นมาเป็น switcher ตอนนี้ <laughs> บางทีต้องเอาให้อยู่ภายในซีนเดียวภายใน take เดียวสมมติตัวละคร10 คนต้องเก็บให้หมดเก็บ react เก็บ act เก็บ movement เวลาคนนี้พูดไปกระทบกับใครไม่จำเป็นต้องเป็นต้อง dialogue อะคนนี้ว่าคนนี้แต่ไปกระทบอีกคนหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องสื่อสารว่าเราต้องเก็บให้หมดว่ามันกระทบอะไรบ้างกับใครบ้าง react ไปที่ใครในซีนนั้นครับรับได้ทุกอย่างภายใน take เดียวเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ ทุกอย่างมันก็จะ flow ทุกคนก็ไม่เหนื่อยโจทย์แต่ละโจทย์แตกต่างกันไปซีนแต่ละซีนมันก็จะไม่เหมือนกันสำคัญคือการคุยร่วมกับว่าเราจะเล่าภาพไปทางไหนเราจะสื่อสารให้คนดูออกมายังไงแค่นั้นครับ ถ้าอยากจะเป็น switcher ใช่ไหมหนึ่งก็คือก็เรียนรู้เรื่องภาพการถ่ายภาพสองก็คือเวลาอ่านหนังสือต้องอ่านต้องเหมือนกับเราทำข้อสอบแหละต้องเข้าใจโจทย์ของมันว่าโจทย์เนี้ยเขาต้องการอะไรในข้อสอบนั้นเหมือนกันในซีนนี้ในละครก็ต้องการอะไรในซีนนี้คือต้องตีโจทย์ให้แตกต้องรู้อารมณ์ของซีนนั้นนี่คือใจความสำคัญของการเป็น switcher ครับ <laughs>